ก็โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Da_MUSHROOM กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม Roblox นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาสปอยอัปเดตใหม่เกมAll Star Tower Defense นั่นเองนะครับผมนะ ก็ นะครับผมอย่างที่ได้เห็นไปคลิปที่แล้วก็แจกโค้ดไปแล้วนะครับผม Like the Game Park 2021 นะฮะ ก็จะได้ EXP 3 กับ 200 เจมส์นั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่เขาก็มีสปอยอัปเดตใหม่มาแล้วนะครับก็คือ หนวดขาว6ดาวนั่นเองนะครับผมหนวดขาว6ดาวนี่ โอ้หล่อเท่จริงๆนะฮะผมเดาน่าจะเป็นหนวดขาว6ดาวนะฮะผม ไม่ต้องเดามันก็น่าจะเป็นหนวดขาว6ดาวอยู่แล้วเพราะหนวดขาว5ดาวมีอยู่แล้วนะครับก็ เก็บเพชรแล้วก็ไปสุ่มได้เลยนะครับน่าจะตอนอะไรอะตอนไปสู้กับเอสนะตอนไม่ใช่ตอนไปสู้กับฝั่งทหารเรือเพื่อเรียกว่าอะไรวะ เพื่อไปเอาตัวเอสกลับมาใช่ไหมแล้วก็โดน ทหารเรือ พลเอกอาคาอินุมั้งนั่นแหละต่อยอกมามีเปลวไฟแบบนี้ด้วยเนี่ยหล่อเท่มากเลยนะครับหล่อเท่มาก ก็นะครับผมก็อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า มันจะมานะแต่อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับผมหนวดดำนั่นเองนะคะหนวดดำ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็น5ดาวตัวใหม่มั่งไม่น่าใช่6ดาวแต่ถ้าสมมติ6ดาวมาถ้าสมมติหนวดดำ6ดาวมาจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นหนวดดาวแบบเรียกว่าอะไรคนที่ติดบอล Infinite Mode นะครับผม นะ แต่ผมไม่รู้ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็น5ดาวนะไม่น่าโหดขนาด6ดาวมากเพราะว่าถ้า6ดาวติดบอร์ดหนวดดำก็จะไม่ได้โหดเพราะว่าไคโดที่ติดบอร์ดก็ไม่ได้โหด แต่ถ้า5ดาวน่าจะโหด มันก็แค่เขาอาจจะแค่ใส่เข้ามาเล่นๆก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะก็ เออว่ะหรือเขาใส่แค่เล่นๆวะ <laughs> เพราะว่าดูดิอันนี้หนวดขาวใช่ไหมหนวดขาวมาแบบนี้ใช่ไหม หนวดขาวมาเป็นแบบนี้ เพราะมันเป็นศึกสุดท้ายใช่ไหมล่ะแล้วเขาก็อันนี้เป็นแอดมินนะครับไม่ใช่คนสร้างเกมแอดมินเขาก็ใส่นี้มานะครับผม หนวดดำมา หรือเขาอาจจะแค่ใส่มาเล่นๆวะ โอเคนะฮะก็เอากลับไปคิดเอากลับไปมโนได้ตามใจชอบเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก็ นะครับผมคลิปนี้สั้นๆนะครับแต่ว่าผมขอประกาศอะไรอย่างหนึ่งช่วงนี้ผมจะเปิดเทอมแล้วนะครับจริงๆก็เปิดเทอมอยู่แล้วแหละคือช่วงเนี้ยเนี่ย โรงเรียนผมอ่ะมันเปิดแล้วผมต้องไปโรงเรียนใช่ไหมก็อาจจะไม่ได้มีเวลาไปเราทำคลิปเพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะขี้เกียจและส่วนหนึ่งก็จะติดเรียนด้วยแหละนะนั่นแหละครับผมก็ การทำคลิปก็อาจจะน้อยลงก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผมก็เรื่อง Q&A ด้วยนะฮะไม่ต้อง ตามว่า
เมื่อไหร่จะทำอยู่นี่
ว่าทำอยู่แล้วนะฮะแต่อาจจะเลทหน่อยเพราะว่าบางคลิปเนี่ยมัน เรียกว่าอะไรมันต้องทำก่อน Q&A นะฮะ คือ Q&A ยังสามารถผลักไปได้เรื่อยๆนะ ก็ มันทำอะทำนั่นแหละแต่ว่าไม่ ไม่น่านานอะไม่น่ารอนานนะไม่น่าเป็นเดือนมั้ง น่าจะนะเออนั่นแหละเดี๋ยวทำแหละอย่าตามเยอะเลยไปบ๊ายบายครับ ก็ครับเอาไปปาโนได้ตามใจเลยนะครับผมก็วันนี้ ขอบคุณครับ